หาอยู่หากินตามแบบฉบับของคนอีสานนะพี่น้อง
น่ะบ้าน
ซ้อนกุ้ง สาวลุงได้ไหม อ๋อบาทละพายเนาะสาวกุ้ง สาวลุงสาวลุงสาวกุ้ง ซ้อนกุ้งก็ว่าสาวกุ้งเลยพี่น้อง ลิ้นลิ้น
หมานขนาดเลย
ปลาอย่าง
ไม่ได้
ปลาปลาดุกเอาแล้วแม่มาคำว่าเอามากูเอา
ปลาดุก เอาใส่ห้อง
ใช่เลย
ห้องกันเนี่ย ปลาได้ฮอดปลา
โอ้หมานขนาด
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เข้ามาอยู่ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเช่นเคยครับ เสียงได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างอย่าว่ากันพี่น้อง น้ำมันแรง สาวลุง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
น้องเคียว น้องเชียว
มากับยายนะจ๊ะ
วันนี้พามาหาอยู่หากินพี่น้อง มาซ้อนกุ้ง ได้ไหมสาวลุง
จ้าคนเห็นอยู่พี่น้องคนกุ้งฝอยเนาะ
กุ้งฝอย ซ้อนไปเรื่อยๆพี่น้อง
เยอะนะ
มีไหมสาวลุง
มีอยู่มีอยู่
เยอะไหม เยอะเปล่า ชวนพี่ชวนน้องดู โอ้ตัวสวยใช่สวยพี่น้อง ไป ให้สลุงซ้อนไปเรื่อยๆแล้วค่อยเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง
อ้าวพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องนี่พุ่นน่ะ
เบิ่งพี่น้อง
พุ่นน่ะกุ้งนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เบิ่งกันนะสาว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
คนตัวกุ้งปลาตัวไซส์สวยๆพี่น้อง
ปลา ตึ๊พี่น้องเอ้ยนี่เลยพุ่นน่ะ
หาอยู่หากินตามแบบฉบับของคนอีสานนะพี่น้อง
น่ะบ้าน
ซ้อนกุ้ง สาวลุงได้ไหม อ๋อบาทละพายเนาะสาวกุ้ง สาวลุงสาวลุงสาวกุ้ง ซ้อนกุ้งก็ว่าสาวกุ้งเลยพี่น้อง ลิ้นลิ้น
หมานขนาดเลย
ปลาอย่าง
ไม่ได้
ปลาปลาดุกเอาแล้วแม่มาคำว่าเอามากูเอา
ปลาดุก เอาใส่ห้อง
ใช่เลย
ห้องกันเนี่ย ปลาได้ฮอดปลา
โอ้หมานขนาดเลยอ่ะ
ใส่ข้อง
ต้อมมาตกใจ เอาเอา
ได้ยัง
เอาเอานี่ใส่กล่องมา
เออเออใส่เอา
เอาลูกเอา
ลงลงลงใส่ข้อง
เอา เอานี่เด้อปลาปลา นี่นะปลาดุกปลาดุกอุ้ย
เอาใส่เอาพอแล้ว
สวัสดีจ้าปลาดุกตัวใหญ่จ้า
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ได้ทั้งปลาดุก
หมานทั้งกุ้งทั้งกุ้งนะจ๊ะพี่น้อง
มาทั้งปลาดุกทั้งกุ้งพี่น้อง
คุณลุงเอาตรงนี้
โอ้ย
ไหนสลุง โอ้ ขอท่าขอท่า
เดี๋ยวปะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไปตามไปดูสาวลุงพี่น้อง ในหลายอยู่บ่
งามเนอะตัวนี้
โอ้งามขนาดพี่น้องเอ้ย
บาทถึกบาทมาถึงหนนะหาอยู่หากินเนาะ นี่
มีอยู่บ่
ถึกนี่ละ
บัตรถึกเนาะ
ถึก
เออขอท่าขอท่าสลุงแบบนี้เดี๋ยวค่อยเลือก
แบบบ่เลือกเลยเด้อจ้ะพี่น้อง ไปเลือกอยู่บ้านเนาะ
เลือกอยู่บ้านอีกทีพี่น้อง อะไรอีกตัวนะโอ้หลายตัวนะสลุง
หลายตัว
เก็บเล็กผสมน้อยไปเนาะ
อ้าวไปแล้ว
โดดออกหมดแล้ว
ไปแล้ว
โอ้ เต้นน้องน้องน้องเลยเนาะ
พี่น้องพระเดชอยู่บ่นะ
เห็นเห็น
อะไร
อ๋อตัวสวยตัวสวย เขาก็ออกหมดแล้วสลุงเฮ็ดแบบนั้นนะ
เอาไปให้เจ้าเบิ่งเนาะ
ไม่ต้อง
เห็นยังไหมบ้า
เห็น
เก็บก่อน เอาก่อน
เบิ่งสลุง
ใส่งามขนาด
ใสสวย ขาวใสสลุงแล้วเราใส่แนวดักกุ้งบ่ได้บ่ เบิ่งสลุงก่อน หลายอยู่บ่
พอได้เก็บนะเด็กน้อยก็จะมากวนก่อนนะ
ไหน
เด้ พอได้เก็บอยู่ปะต้อง
บ่หลายเนาะสลุงเนาะไปไปฝั่งนู้นไป
ถืออยู่นะ ไปไป
ไปพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
เราไปเบิ่งกุ้ง ไปหน้าสาว
อ้าว
หลายอยู่บ่
พูดนะพี่น้องเอ้ยพูดน้องพูดน้องพูดน้องว่ะบ่
ตัวกุ้งนะโอ้สวยขนาดเลย
พูดนะ บ่นี่ โอ้ยพูดนะ
ซ้อนต่อซ้อนต่อเบิ่งพี่น้องเราไม่ได้ดูตอนซ่อนดูตอนเก็บเลย ไม่ทันแล้วไปได้หลายอยู่พี่น้อง โอ้ยาย
น้ำพัดไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
น้ำพัดไป
ต่อต่อ ไปเลยลูก
นี่แหละ กุ้งฝอยนะพี่น้องแบบนี้เลย ปลาจะกุ้งเนาะ พอแล้ว บาทคือเห็นไหม บาท
หลายอยู่ดอกพี่น้อง เขาท่าเขาท่า
เห็นปะ
สวย
ก็ไปเลือกเอาอยู่บ้านเขาเลย เจ้าทำดีๆลูก พอได้เก็บอยู่ปะ
บัตรถึก บัตรถึกบัตรบ่ถึกเนาะ
จ้า พอได้เก็บอยู่บ่ต้อมไหม
ไปเดี๋ยวให้ตะลงซ้อนอีกก่อน บัตรนี้เป็นยังไง ฮะ
ฮะ
บัตรนี้เป็นยังไง
ถืออยู่นะ เดี๋ยว ถืออยู่ เสน่ห์ให้จากหลายเนาะ
แหนหลาย
ถืออยู่ถืออยู่
โอ้มีแต่แหนแต่ลง
แหน่จากหลาย ซ่อนก่อนจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันจ้าว่าเขาได้หลายได้หน่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ครับ บัตรนี้นี่
ตัวน้อยวะ
ฮะ
ตัวน้อย เดี๋ยว
โอ้ตัวมันเล็กเออ
พอได้เก็บได้ก้อยแหละ ซ่อนไปเรื่อยๆนี่ละ ตัวน้อย
โอ้เต้นน้องแดงน้องแดงอยู่พี่น้อง
เนี่ย
หลายนะสรุปแต่ตัวมันน้อย
ลายอยู่มันตัวน้อย
เต้นน้องแดงแดงเลยเดี๋ยวจะลุงก้อนนี่ก้อน
เห็นปะ
บัตรถึกพี่น้อง
บัตรถึกบัตรบ่ถึกเนาะหาหาอยู่หากินธรรมดาจะบ่แม่นว่าได้คุบะ
จ้า
บัตรถึกบัตรบ่ถึกยังวะ
บัตรนี้บัตรถึกเห็นไหมพี่น้องบัตรถึกบัตรบัตรถึกแล้วเอาไปลุ้นกันต่อ
แต่ก็ได้
เบิ่งดู
ว้าวเห็นปะ
เบิ่งดู อ๋อพี่น้องเห็นไหมบอกเขาท่าได้บัตรนี้ สุดยอด บัตรเป็นพาย เอาต่อต่อสลงอีกนิดหน่อย
โอ้โห โอเค เห็นไหม
เต้นน้องแดงน้องแดงน้องแดงเลยเนาะ
บัตรถึกก็ถึก ธรรมดาแต่จะของหาอยู่หากินเนาะ
มีไหมสลง ชวนพี่ชวนน้องหน่อยดิ โอ้เขาท่าอยู่ ไปให้สลุงซ้อนจักบาทสองบาทก่อนพี่น้อง ได้บ่
ได้อยู่
อ๋อ
พอไปกินอยู่บ่ต้อมเอ้ย ส่วนตามถึง พูดเยอะนะ
โอ้ยพี่น้องดินน้องแดงน้องแดงอยู่
บัตรถึก
โอ้ได้หอดปลาบัดนี้
บัตรถึกกันปะ
โอ้ผ่าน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  ได้ปลาแค่พี่น้อง ปลาอะไรสลุง
ขาวขาว
ลูกปลานิล
แม่นบอกลูกปลานิลเหรอ
ลูกปลานิล
ปล่อยลูกปลานิล ขาวเอาบ่ต้อมกินมันวะ
กิน สวย เอาต่อ
คือฝอยน้อย เก็บปะ
โอ้เก็บก่อนเก็บก่อนสลุง โอ้กุ้งน้องเด้งน้องเด้งเลยเห็นไหมพี่น้อง
อืม
นี่นี่นี่
เก็บ
เต้นดองแดงดองแดงดองแดงไงตัวน้อยรอบนี้
น้อย
เบิ่งพี่น้อง
กุ้งฝอย
หลายเลยหลาย
เห็นไหม
กำมาดูตะลง ก็ได้หลายทำนี่แล้วกุ้งฝอยก็ธรรมดาเลยพี่น้อง
จะให้ได้หลายสำเร็จเด้
ก็ได้หลายทำใด
ไปยังสาว ไปยัง
ปลาขาวปลาทอด
ก่อน
เอ๊ะ
ตามไปรุ่นสลง
ตัวน้อยวะ
โอ้เขาท่าเขาท่า ไปเดี๋ยวเข้าไปดูอีกที ของพี่น้องวันนี้
พ่อไปเก็บนะ
พอได้เก็บเนาะตะลุงเนาะจะให้หลายเลยก็มันก็มันก็บ่ใช่อ่ะ
จ้า
มันบ่ใช่อ่ะโอ้ยได้ทำนี้เอาหนา ไปเอาไปลุ้นกันต่อ เบิ่งบัตรนี้พี่น้อง
พี่น้องเพิ่นเห็นอยู่
เห็นแต่ลูกเด้งลูกเด้งอยู่นี่นะลุง อันนี้ ลูกปลาอะไรนะ
ปลานิล
ลูกปลานิล
บ่เอา
ปล่อยไหมพี่น้อง จะบาทเด้อเป็นยังไง ทีมทำนี้เอาหน้า นี่ปลาขาว เอาก่อน
ดูอ้างพี่อ้างน้องเลย
ไม่ได้อ้างเลยพี่น้องเห็นอยู่หรอก
ไป
ตัวน้อยเนาะสลงเนาะ
น้อยน้อย ตัวข้างในไปเลย
โอ้จะได้อยู่ หลายเองแหละ
เจ้าก็เบิ่ง
เบิ่งพี่น้องกุ้ง บาดเป็นพายเลย
คุณน่ะ
อ๋อตัวมีแต่ตัวใหญ่ตัวอ่อนขนาดเลย
นี่นะว่าก็เห็นบ่คุณน่ะ
สวยขนาดเลย
อ่า อ่า
ว่ามีขี้เหงื่อปนเลย
อ่า คุณน่ะพี่น้องคุณน่ะ
พอได้อย่างนี้ทุกบาทเนาะยายเนาะ
เออคุณน่ะ
ขอท่าได้ดิได้
คุณน่ะเห็นบ่ ว้าเจ้าพี่น้องเอ้ย
ยังอีกได้กำนึงจ้ะพี่น้อง
เออได้กำเลยเสี่ยวมันว่าอะไรอ่า
ได้กำแล้ว นาน นานของเชี่ยว
ไป เอาไปเสี่ยวเอาใส่กล่องไหมใส่กล่องเอาใส่กล่องเออ เอาเสี่ยว
ฮะ
เอาเสี่ยวเอาใส่กล่องโอ้ยเอาเสี่ยวเอาเสี่ยวใส่กล่องเสี่ยว
<laughs>
กล้องอะไรให้กู กุ้งกุ้งไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบอกคุณอ่ะยกของขึ้นไปเสี่ยว เสี่ยวยกของขึ้นไปแม่ ของเด้อ โอ้ย
มวนกุ๊บไปน้องไง
ไปพี่ข้อง
ใส่พริกของแล้ว
มากันสามสี่คนพี่น้อง เด็กน้อยก็มา สาวลุงก็มาพี่น้อง ก่อนหาอยู่หากิน หมาจะประมาณแล้วเอาคอยไปลุ้นกันอีกทีพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง อันนี้ของน้องเชี่ยว นี่ของน้องเชี่ยว นี่อันนี้ของน้าสาว พูดหลายๆสงสัยหลายๆก็หมูดูท่านี่ นี่ ของสาวลุง
จักเฮียจักพี่สั่งเนาะ
เหาะปลาดุก
ว้าวปลาดุกตัวปักใหญ่
ได้หอปลาดุก
นี่ขนาดเลยหลายหลายหลายสาวลุง
สุดยอด
สุดยอดเลยไปวันนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมออนิวชาแนลเลยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปสวัสดีค่ะของขมอง
<laughs> ไปไปกลับบ้านพี่น้อง
อะไรไหม